สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มากินข้าวนำบ่าวนนท์เด้อครับผม ได้ผัดมะแตงใส่ไข่ครับพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ อืม อ่า แม่น มันฮ้อนนี่ลวกลิ้นเลยแหละ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ